สวัสดีทุกท่านนะครับกับคืนวันเสาร์ตั้งแต่1 ทุ่มเป็นต้นไป พอทำมาถึงจุดนี้เราเริ่มคุยกันเรื่องทุกข์และการดับทุกข์เรื่องอริยสัจสี่ ถามว่า เป็น ความเข้าใจ ในแบบที่จิต มันเห็นได้ไหม คำว่าอริยสัจสี่เนี่ย เวลาเราท่องกันมาตั้งแต่เด็กๆนะเวลาเราทำข้อสอบวิชาพุทธศาสนา เราบอกว่า แก่นของพุทธศาสนาคืออริยสัจสี่นะ อริยสัจสี่คืออะไร นะเรา อาจจะมองว่าทุกข์นะต้นเหตุของทุกข์ ทาง การดับทุกข์แล้วก็ทางดับทุกข์ ท่องอยู่แค่นั้น แต่จริงๆแล้วถ้าเรามาพิจารณานะ เมื่ออริยสัจสี่เนี่ย ทำความเข้าใจด้วยอาการนึกคิดไม่ได้ มันมีขั้นตอนที่ลึกซึ้ง ที่จิตเนี่ยนะจะเจริญมีสติเจริญขึ้นมากพอที่จะเข้าใจเรื่องของอริยสัจสี่ได้อริยะ หมายถึงกลุ่มบุคคล ที่ เห็นอะไรบางอย่าง พ้นโลกไป พ้นจากความข้องติดในสังสารวัฏไปคือเห็นนิพพาน และ ความจริงที่เราอริยเจ้าท่านเห็นนะตั้งแต่ พระศาสดาเป็นองค์แรกนะครับก็ องค์ถัดมาไม่ว่าจะเป็นพระอรหันตสาวกหรือว่าพระ โสดาบันพระสกทาคามีพระอนาคามีเนี่ย ท่านเห็นความจริง ที่พ้นไป จากความเป็นอย่างนี้ เลยมองย้อนกลับมาเห็นว่าไอ้ความเป็นอย่างนี้ เรียกว่าเป็นทุกข์ ตราบใดเรายังมองไม่เห็นอีกฟากหนึ่ง เราจะยังไม่สามารถมองย้อนกลับมาแล้วเห็นว่าเป็นทุกข์ได้จริง นี้ดูนะความอัศจรรย์ ของพระปัญญาธิคุณ เมื่อพระพุทธเจ้าท่านจะตรัสแสดงถึงนิพพาน ท่านเอาแบบง่ายที่สุดเลย กับคนที่ยังไม่สามารถรับรู้อะไรได้ท่านตรัสว่า ให้ทำสติให้เจริญขึ้นก่อน แก่นของสติปัฏฐานสี่นะ ก็คือการทำ สติให้เจริญขึ้นนั่นแหละ เจริญขึ้นมากพอที่จะมองเห็น ความจริงเกี่ยวกับกายใจนี้ลึกซึ้งขึ้น อย่างที่คนทั่วไปไม่สามารถมองเห็นได้คนทั่วไปมองว่ามีกายอย่างนี้ดีแล้ว มีความเป็นมนุษย์แบบนี้เนี่ยเป็นสุขดีแล้วแล้วถ้าหากว่าจะปรารถนาอะไรนอกเหนือไปจากชีวิตนี้ก็ขอให้มันดีกว่านี้เถอะ มันเป็นสวรรค์เถอะ มันได้รวบรวมบุคคลอันเป็นที่รักไปอยู่ในที่เดียวกันตลอดชั่วนิจนิรันดรเถอะ นี่ความรู้สึกนึกคิดแบบมนุษย์ธรรมดาแบบปุถุชนทั่วไปเป็นอย่างนี้นะแต่พระพุทธเจ้าชี้เห็นใหม่ว่าแม้สวรรค์ก็ไม่เที่ยง ยังต้องเวียนว่ายตายเกิดกลับมาเกิดแบบไม่รู้อีโหน่อีเหน่แล้วก็เสี่ยงบุญเสี่ยงบาปนะสามารถที่จะ จรจากความเป็นมนุษย์ไปสู่ความเป็น สหายแห่งสัตว์นรกได้หรือว่าสหายแห่งเดรัจฉานได้สหายแห่งเปรตได้ แม้เทวดา นะหมดบุญบางองค์เนี่ยพุ่งเหลาลงนรกเลยก็ยังมีให้เห็นมาแล้วนะท่านเลยตรัสว่าการท่องเที่ยวเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏ เป็นภัย เสี่ยงภัยไม่เที่ยงนะอันนี้แบบนึกๆคิดๆแบบใช้จินตภาพมาก่อน แบบใช้ความเชื่อตาม พระพุทธเจ้าว่าถ้าพบพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ยเห็น ความมีรัศมีเรืองรองนะของแผ้วของพระองค์แล้วเชื่อได้ว่าท่านพ้นจริงแล้วท่านไปเห็นอะไรมาบางอย่างในแบบที่ ฟังแล้ว ควรจะพิจารณาตามหรือน้อมใจตามก่อนนะอย่างที่ท่านตรัสว่าสังสารวัฏนี้เป็นภัย ท่านตรัสด้วยว่าจะออกจากสังสารวัฏได้อย่างไรนี่ก็แก่นสติปัฏฐานสี่นะแนวทางที่จะออกจากสังสารวัฏก็คือทำสติให้เจริญขึ้นเห็นความจริงนี้นะ เริ่มจาก เห็นสมมุติว่าไอ้ที่เป็นตัวเราตัวเขานะมันสมมุติกันทั้งเพมีชื่อมีแท้มีฐานะมีรูปร่างหน้าตาแบบไหนมันเปลี่ยนได้หมดมันเลอะเลือนไปได้หมดนะแล้วก็ พอมี สติเจริญขึ้น นะก็สามารถเห็นได้ว่า เนี่ยเริ่มจากตรงนี้นะ ท่านให้มีสติรู้ลมหายใจก่อน รู้ลมหายใจได้ดีแล้วก็ไปรู้อิริยาบถ รู้อิริยาบถยืนเดินนั่งนอนเนี่ยนะจากนั้นก็มีสติในการ ก้าวมีสติในการถอย อย่างที่เรา มาเริ่มฝึกกันใหม่เลยนะ การก้าวการถอยเป็นการจงกรมในแบบที่เห็นผลกันอย่างรวดเร็วนะในอาทิตย์ที่ผ่านมาในสัปดาห์เดียวเนี่ยมันมีความก้าวหน้ามันมีความหัวโล่งมันมีความรู้สึกคมชัดนะสติที่อยู่ระหว่างวันดีขึ้น นะ นอกจากนั้นก็ยังมีสติ รู้นิมิตกายทั้งหลาย โดยความไม่เที่ยง เป็นของไม่เที่ยงเป็นของเน่าเปื่อยผุพังได้นี่อันนี้หมวดกายนะพอรู้ มีสติรู้กายโดยความเป็นของไม่เที่ยงได้ก็มารู้นะว่า ความสุขความทุกข์แล้วก็เวทนาทั้งหลายไม่เที่ยง รู้สุขรู้ทุกข์ได้ก็มารู้จิตนะว่าจิตที่มีกิเลสหน้าตาเป็นยังไงพอกิเลสหายไปที่มันจรมาแล้วมันจรจากไปหายไปจิตกลายเป็นยังไงต่อนะรู้ว่าจิตมีกิเลสรู้ว่าจิตไม่มีกิเลสแล้วก็รู้ว่าจิตทุกดวงไม่เที่ยงนี่ตัวนี้สติเจริญขึ้นนะเห็นกาย เห็นความรู้สึกสุขทุกข์แล้วก็เห็นภาวะจิตทั้งหลายไม่เที่ยง จากนั้นจึงไป ว่าด้วยหมวดธรรมนะหมวดธรรมเนี่ยถ้าจะเห็นได้ต้องผ่องใสไร้นิวรณ์ก่อนนะจิตต้องข้ามพ้นจากไอ้พวกกามฉันทะพยาบาทวิตกนะความหดหู่ง่วงงุนความฟุ้งซ่านซัดส่ายแล้วก็ความลังเลสงสัยอะไรเหล่านี้เนี่ยถ้าหากว่ายังเคลือบคลุมห่อหุ้มจิตอยู่นะจิตไม่สามารถยกระดับขึ้นเห็นธรรมะขั้นสูงได้ เห็นโดยความเป็นปรมัตถ์ คือยกระดับนะที่เรา รู้กายรู้เวทนารู้จิตเนี่ย นะอย่างตอนที่พระพุทธเจ้าให้รู้กายเนี่ยนะท่านตรัสชัดๆเลยนะมีสติรู้กาย มีสติรู้ว่ากำลังหายใจออกมีสติรู้ว่ากำลังหายใจเข้านะแล้วก็ เราจักเป็นผู้รู้ลมหายใจทั้งปวงคือยังมีตัวเราอยู่ยังมีสมมุติอยู่เนี่ยพระพุทธองค์นะตรัสเริ่มต้นในสติปัฏฐานสี่ เอาแบบง่ายๆเชื่อมโยงกับคนทั่วไปได้ที่มันยังมีความสมมุติมันยังมีตัวมีตน นะสมมุติสัตว์ว่าเรากำลังเป็นผู้ดู นี่แต่พอไปถึงจุดที่เป็นหมวดธรรมนะตอนที่จิตผ่องใสไร้นิวรณ์แล้วตรงนั้นเนี่ยมันเริ่มไม่มีตัว มันเริ่มที่จะจิตนะมีความผ่องแผ้ว นี่เห็นกายใจเข้ามาโดยความเป็นขันธ์ห้านะหลายๆคนก็ มีประสบการณ์มาแล้วรู้สึกว่า ไอ้ รูปกายนี้เป็นของหลอกเป็นแค่ธาตุดิน นะเวทนานี้มันก็เหมือนเป็นธาตุธาตุหนึ่งมันเหมือนเป็นธรรมชาติเป็นจำพวกสภาวะอีกแบบหนึ่ง ที่ไม่มีความเป็นบุคคลเนี่ยแบบนี้เนี่ยเรียกว่าเข้าข่ายเห็นปรมัตถ์แล้วนะ จากสมมุติยกระดับขึ้นมาเห็นปรมัตถ์ เห็นปรมัตถ์ไป มากๆเข้า มีที่สุดจุดหมายลงเอยที่ตรงไหนนี่ตรงนี้นะมรรคมีองค์แปดมรรคมีองค์แปด ก็ เอาง่ายๆเลยนะ คือ เรา ทำความรู้จักกับกายนี้ใจนี้ ยกระดับขึ้นจากความเป็นปรมัตถ์เนี่ย นะ มารับรู้ มีสมาธินะมากพอที่จะรับรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นทุกข์เพราะว่ามันไม่เที่ยงสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์ แล้วการเห็นมันไม่ใช่การนึกคิดเอาแต่เป็นการที่เรา อาศัยใจที่เป็นสมาธินะแบบที่เรียกว่าสัมมาสมาธิ ในการรู้ในการเห็นให้แจ้งว่า กายนี้ใจนี้ความจริงเนี่ยมันคือสิ่งที่น่าทิ้ง ไม่ใช่สิ่งที่น่าเอา เนี่ยตรงนี้นะถ้าไปพูดกับคนทั่วไปบอกว่าเอ้ยไม่ได้ใจเนี่ยมันไม่ยอมตามด้วย นะหรือว่าหาว่าเราเนี่ยจะ มา คิดอะไรที่มัน หลุดโลกหรือเปล่านะมันอะไรที่น่าเป็นห่วงไหมนะแต่ถ้าหากว่าจิตของเรานะมาตามลำดับขั้นยกระดับขึ้นมาจากสมมุติ นะว่ามีตัวตน มีชื่อมีแท้ ยกขึ้นมาเป็นปรมัตถ์นะเห็นว่าลมหายใจ ภาวะทางกายดินน้ำไฟลมนี้สักแต่เป็นภาวะและแม้แต่จิตแม้แต่อารมณ์ทั้งหลายก็สักแต่เป็นธาตุเป็นขันธ์ ไม่มีความเป็นบุคคล เห็นบ่อยๆเข้า มันรู้ว่าไอ้ความไม่มีบุคคลสภาวะที่มาประชุมกันเหล่านี้เนี่ยนะนอกจากมันไม่เที่ยงยังไม่พอนะ มันยังมีอาการที่เกิดเกิดดับดับเหมือนกับสิ่งทั้งหลายที่มีอาการเกิดดับพอดับไปแล้วคลี่คลายกลายเป็นอื่นมันไม่มีสิ่งใดในจักรวาลสูญหายมันมีแต่การกลายไปเป็นอื่นเหมือนกันภพชาติหนึ่งหนึ่งชีวิตหนึ่งหนึ่งเมื่อดับ ลงแล้วเนี่ยนะมันจะมีการสืบต่อด้วยกองบุญกองบาปที่สะสมมาไอ้นี่แหละที่ร้าย คือไม่เที่ยงเนี่ยไม่ว่าแต่ไม่เที่ยงแล้วมันสามารถสุ่มเสี่ยงนะ ไปเจอไอ้การงัดข้อกัน ขั้นสุดท้าย วาระสุดท้ายนะว่ากองบุญกองบาปในแต่ละชาติเนี่ยนะอันไหนจะได้เอาไปกิน ถ้าหากว่ากองบุญเอาไปกินอันนั้นดีไปเราได้ไปเป็นสุข เราได้มีความสุขขึ้นกว่านี้แต่มันก็แป๊บนึง เดี๋ยวต้องกลับลงมาอีกนะลงมาสู่ความเป็นมนุษย์ ลงมาสู่การเสี่ยงบุญเสี่ยงบาป นะเสร็จแล้ว จับพลัดจับผลูสักชาติหนึ่งต่อให้ทำบุญมาแค่ไหนก็ตามนะยิ่งบุญมากเนี่ยยิ่งตัวดีเลยยิ่งเหลิงนะแล้วก็อาศัยฐานของอำนาจบุญนั้นไปก่อกรรมทำเข็ญได้มากมายมหาศาลโดยเฉพาะยิ่งถ้าขึ้นไปถึงระดับปกครองประเทศ ปกครองโลกได้เนี่ยนะมันนิดเดียว แค่ชั่ว วินาทีหนึ่งเนี่ยมันสามารถตัดสินใจ ทำให้คนตกตายทำให้คนเนี่ย มีความเดือดร้อนสาหัส ตัวนี้เนี่ยนะเวลาโดนเช็คบิลนะเพราะ กองบาปเนี่ยเอาไปกินนะชาติไหนก็ซวยไปคือ ร่วงลงสู่ความเป็นสหายแห่งสัตว์นรกกันนะตัวนี้แหละที่มันเป็นภัยตัวนี้แหละที่มันไม่น่าเอาจริงๆไม่น่าเอาอย่างยิ่งนะพระพุทธเจ้าถึงตรัสว่าการอยู่ในสังสารวัฏแม้แต่วินาทีเดียวไม่ดีเลยท่านเปรียบเหมือนกับไม่ควรที่จะเอามือไปจับอุจจาระแบบนั้นเลยนะเพราะว่าถ้าหาก เรายังตกอยู่ในความเสี่ยงภัยมันคาดหมายไม่ได้พยากรณ์ไม่ได้ว่าเมื่อไหร่ที่เราจะต้องพลาดพลั้งนะทำบุญเนี่ยไม่ได้ช่วยนะไม่ได้ช่วยเป็นใบรับประกันตลอดไปแต่ว่าเป็นพระโสดาบัน ข้ามพ้นข้ามเส้นนะของ การยึดติดถือมั่นมีสักกายทิฏฐิว่านี่ตัวเรานั่นตัวเขา ทำอย่างนั้นได้นะบรรลุมรรคผลได้เห็นนิพพานได้นั่นแหละที่จะปลอดภัยจากความเป็นสหายแห่งเหล่าสัตว์ในอบายภูมิได้จริงๆปิดนรกได้เด็ดขาดปิดอบายได้เด็ดขาดนะอย่างมากที่สุด7ชาติก็จะสามารถบรรลุอรหัตผลได้นะอ่ะเดี๋ยวมา สวดมนต์ร่วมกันนะครับ